สวัสดีค่ะ เราไม่ได้มาทำเรื่อง grammar นะคะ ไม่ได้มาตะลุยโจทย์ grammar หรือว่าอะไรแบบนั้นเลย แต่ในวันนี้นะคะ เราจะมาอยู่กันใน vocabulary นะคะ vocabulary lessons นั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการที่เราเนี่ยจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ vocab นะคะ แต่ไม่ได้เป็นการมาท่องศัพท์อย่างเดียวนะคะ แต่จะเป็นการที่พาไปดูเบื้องลึกนะคะของการเรียน vocab ว่าเราเนี่ยจะต้องเรียนอะไรบ้างนะคะ และเราควรรู้อะไรบ้าง เพื่อที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ มาเรามาดูหัวข้อที่เราจะเริ่มทำความรู้จักกันดีกว่านะอ่ะ What you will learn in these lessons นะคะหนึ่งเลยเนี่ยก็คือเรื่อง context clues นั่นเองนะคะ มันคืออะไรล่ะนะคะ มันคือการที่เราเนี่ยจะเดาความหมายของ vocab จากบริบทนะคะ เนื่องจากคำว่า context เนี่ยแปลว่าบริบทนะคะอ่า clue เนี่ยมันก็คือคำใบ้ใช่ไหม คือเราจะหาคำใบ้ต่างๆของความหมายของคำศัพท์เนี่ยจากบริบทของประโยคนั้นนะคะอ่าต่อมานะคะก็จะเป็น roots นะคะ roots ก็คือรากนั่นเอง เราจะมาดูว่ารากศัพท์นี้นะคะ จะสามารถแตกออกไปเป็นคำว่าอะไรได้บ้าง แล้วก็รากศัพท์เนี่ยมันแปลว่าอะไรนะคะ ส่วน polysemy นะคะคืออะไรนะคะ มาดูทีละคำก่อน poly นะคะแปลว่า many ใช่ไหม แปลว่าหลายๆ ใช่ไหมล่ะ semy นะคะ แปลว่า meaning ก็คือความหมายนั่นเอง พอรวมกันนะคะ polysemy ก็จะแปลว่าคำคำหนึ่งนะคะที่มีหลายความหมายนั่นเองนะคะ หรือจะแปลภาษาอังกฤษได้ได้ว่า the same word which has many related meanings นั่นเองก็คือคำเดียวกันที่มีความหมายนะคะหลายความหมายเลย ต่อมาก็จะเป็น synonym นะคะ ก็คือคำที่มีความหมายเหมือนคล้ายๆกันเนาะเหมือนกัน เพราะว่า syn เนี่ยแปลว่า same นะคะ syn เนี่ยคือ same ก็แปลว่าคำที่มีความหมายเหมือนกัน ส่วน antonym ก็จะเป็นคำที่มีความหมายตรงกันข้ามกัน phrasal verbs นะคะก็จะเป็นกริยาวลีนะคะที่ verb แล้วก็มี preposition มาด้วยนะคะ อย่างเช่นแบบว่าคำว่า look for อย่างเงี้ย look for look after um, look into อย่างเงี้ยนะคะ คือคำแต่ละคำมันจะไม่ได้แปลตรงๆนะคะ ถ้า look for เนี่ย look for มันจะแปลว่ามองหาใช่ไหม มันจะไม่ได้แปลว่า มันจะไม่ได้แปลแยกคำนะคะ จะไม่ได้แปลว่าดู สำหรับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะต้องค่อยๆเรียนรู้ไป ส่วน idioms นะคะ ก็จะแปลว่าสำนวนนั่นเอง และ vocabulary categories นะคะ ก็คือหมวดหมู่ของคำศัพท์นั่นเองนะคะอ่ะเรื่องแรกนะคะที่เราจะเรียนวันนี้คือเรื่องของ context clues นะคะ การดูคำศัพท์จากบริบทนั่นเอง Context clues are divided into four groups นะคะหนึ่งคือ definition and description clue, punctuation clue, connector clue and logical reasoning เราจะมาดูแต่ละประเภทกันอย่างช้าๆนะคะ แบบแรกเลยคือ definition and description clue นะคะ เป็นการที่เราเนี่ยจะรู้ความหมายของคำนั้นโดยการที่ the meaning of the word is explained in the sentence ก็คือความหมายของคำศัพท์นั้นเนี่ยจะได้ถูกอธิบายในประโยคแล้ว โดยคำใบ้ก็จะมีพวก verb to be, is, am, are, was, were อะไรอย่างนี้นะคะ mean, stand for, be defined as, be known as, in other words, to put it in another เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ เขาบอกว่า collage is a technique of art production primarily used in the visual arts where the artwork is made from assemblage of different forms. เขาบอกว่า collage เนี่ยนะคะเป็นเทคนิคของการผลิตศิลปะ ซึ่งจะถูกใช้หลักๆในงานที่เป็น visual art ที่มันสามารถมองเห็นได้นะคะ where the artwork is made from an assemblage of different forms ซึ่งในงานอาร์ตพวกนี้นะคะก็จะถูกสร้างจากการ assemblage assemblage คืออะไรเอ่ย assemblage นะคะคือการประกอบนั่นเอง งาน artwork พวกนี้นะคะจะเกิดจากการประกอบกันของหลายๆรูปร่างนะคะ ดังนั้นนะคะ collage นะคะเราจะดูkeyword ได้จากตรงนี้เลยนะคะว่ามันเนี่ยก็เป็นเทคนิคของ art production นะคะที่ใช้ศิลปะนะคะแบบที่เราสามารถมองเห็นได้นะคะ ซึ่งงานนั้นก็จะทำจากการประกอบกันของหลาย ๆ รูปร่างนะหลาย ๆ แบบ ดังนั้นนะคะ collage จึงแปลได้ว่าภาพปะติดนะคะ หรือว่าถ้าเรายังไม่รู้ว่ามันแปลว่าภาพปะติดเนี่ย เราก็สามารถที่จะพอเดาได้ใช่ไหมว่า collage เนี่ยมันจะต้องเป็นเทคนิคของศิลปะอย่างหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะเขาเราเนี่ยก็สามารถใช้ modifier ได้เนาะ You can also use the modifier clues such as relative pronouns and phrases to modify difficult words. เราสามารถใช้พวกส่วนขยายต่างๆนะ อย่างเช่น relative pronoun ก็คือ who, whom, which, that และอย่างเงี้ยเป็นต้น และก็พวกวลีต่างๆนะคะในการช่วยนั่นเอง วลีต่างๆก็เช่น พวก participle นะ ไม่ว่าจะเป็น present participle หรือ past participle prepositional phrase นะคะ บุพบทวลี อย่างพวกที่ขึ้นต้นด้วย in on at หรืออื่นๆ infinitive phrase ก็ขึ้นต้นด้วย to infinitive หรือว่า to have แล้วก็ verb ช่องสามนั่นเอง ดูตัวอย่างประโยคนะคะ ก็คือเช่น The S U V is a versatile vehicle that blends in on the streets and can handle the wilderness of the mountain trails คือรถ S U V เนี่ยนะคะ เป็นพาหนะที่ versatile มาก ซึ่งนะคะก็สามารถเข้าได้กับบนถนนและก็สามารถรับนะคะ wilderness นะคะ wilderness ก็แปลว่าความป่าเถื่อนนะคะ ความป่าเถื่อนของทางภูเขาได้นะคะ ก็คือพวกทางภูเขาเนี่ยมันจะมีความ extreme หน่อยใช่ไหม มันจะไม่ได้ราบเรียบเหมือนกับ street ทั่วไป ดังนั้นนะคะเราจะสังเกตได้ว่าอ่ามันบอกว่ามันสามารถ blend in on the streets นะคะ can handle the wilderness of the mountain trails ได้ แปลว่า S U V เนี่ยมันต้องเป็น vehicle ที่อะไรคะ versatile นะคะก็จะแปลว่าเก่งรอบด้านก็ได้นะคะ ถ้าเราใช้กับคนก็ได้หรือว่าเป็นสิ่งของต่างๆก็ได้เนาะ มันพอเก่งรอบด้านมันก็จะแปลว่ามีประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะ สามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างเลยนะคะ ต่อมาเลยนะคะ เราก็จะมาดูแบบต่อไปก็คือเป็น punctuation clue นะคะ The meaning of the words follows or is between punctuations ความหมายของคำนะคะจะตามเครื่องหมายวรรคตอน หรือว่าอยู่ระหว่างเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ ก็จะมีเครื่องหมายวรรคตอน parenthesis ก็คือวงเล็บ semicolon คือตัวนี้เลย colon ก็จะเป็นแบบนี้ comma ก็คือตัวลูกน้ำนั่นเอง dash นะคะก็จะเป็นตัวยาวๆแบบนี้หน่อย brackets ก็จะเป็นตัววงเล็บเหลี่ยมนะคะดูตัวอย่างกันนะคะ A pantomime, a play in which the performers express themselves only by gesture, is what he loves นะคะ A pantomime คืออะไรไม่รู้แต่เขาให้ punctuation มาความหมายนะคะ ครูก็จะหยุดตรงนี้เลยอ่าเป็น play อ่าเป็นการแสดงที่คนแสดงเนี่ยนะคะจะจะแสดงออกผ่านท่าทางเท่านั้น ดังนั้นแปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่า pantomime นะคะ มันจะแปลว่าละครใบ้นั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีการพูดใช่ไหม เขาแสดงผ่าน gesture นะคะ ก็คือท่าทางนั่นเอง กิริยาท่าทางอย่างเดียวเลย ต่อมา If I have to describe the hotel service, I should say that it is sublime. The gentle waiters serve with talent as if I were in a five-star hotel. ถ้าฉันเนี่ยจำเป็นที่จะต้องอธิบายการบริการของโรงแรม ฉันเนี่ยจะบอกว่ามันเนี่ย sublime คืออะไรไม่รู้เนาะเอ่มพนักงานที่อ่อนโยนเนี่ยนะคะเสิร์ฟอาหารด้วยความสามารถราวกับว่าฉันเนี่ยอยู่ในโรงแรมห้าดาวเลยนะคะ แปลว่ามันเป็นอะไรที่แบบเยี่ยมยอดล้ำเลิศมากใช่ไหม ดังนั้น sublime แปลว่าล้ำเลิศนั่นเองนะคะอ่ามันเป็นอะไรที่แบบเยี่ยมยอดมาก ต่อมานะคะมาดู connector clue กัน Connectors help you guess the meaning of the word and know whether it has a positive or negative meaning. The meaning of each word always follows or precedes connectors. Connector ก็คือคำเชื่อมนะคะ จะช่วยให้เราสามารถเดาความหมายของคำแต่ละคำได้ และก็รู้ว่ามันเนี่ยมีความหมายแง่บวกหรือแง่ลบ ความหมายของคำแต่ละคำจะตามหรือนำหน้าคำเชื่อมเสมอเลย ซึ่งก็จะมีหลายประเภทนะคะ จะมี connectors คำเชื่อมที่บอกตัวอย่างนะคะ ก็มี หรือว่าจะเป็นบอกความเหมือนกัน บอกความที่มันต่างกันนะคะ ขัดแย้งกัน บอก cause and effect ก็มีนะคะ มาดูแบบแรกกันก่อนนะคะ จะเป็นแบบที่บอก example นะคะ ก็จะมีคำว่า for example for instance for exampleนะคะ ก็แปลว่าเช่นเนาะ มันย่อมาจาก exempli gratia นะคะ หรือว่าจะเป็น ไอ อี ก็คือ it is หรือว่า that is ในภาษาอังกฤษนั่นเองเนาะ that is นะคะ ไม่ใช่ that it แล้วก็ such as including namely to illustrate ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการบอกตัวอย่าง ดูตัวอย่างประโยคนะคะ To enter all churches, decorous dress is required, that is นะ it is นั่นแหละ it is no shorts, bare shoulders, et cetera ก็คืออ่าที่จะเข้าเนาะ การที่เราจะเข้าไปในโบสถ์ การ decorous dress เนาะ ชุด dress ที่ decorous เนี่ยก็จำเป็นนะคะ อย่างเช่นการแต่งกายแบบ decorous นะคะ dress อันนี้นะคะ คือการแต่งกายนั่นเอง แต่เรายังไม่รู้นะคะว่า decorous คืออะไรนะคะ เราก็มาดูตัวอย่างกัน เช่น no shorts ไม่นุ่งสั้น หรือ bare shoulder ก็คือเปิดไหล่เนาะ เห็นแบบไหล่ชัดเจนและอื่นๆอย่างเงี้ย เราก็จะรู้แล้วว่า decorous เนี่ยจะแปลว่าอะไร ก็จะแปลว่ามีสมบัติผู้ดีนะคะ จะแปลว่ามีสมบัติผู้ดีก็ได้นะคะ หรือว่าจะแปลว่ามีมารยาทก็ได้เช่นกัน ส่วนคำนามของ decorous เนี่ยก็คือ decorum นะคะ decorum เนี่ยมันจะแปลว่าสมบัติผู้ดีนะคะ ถ้าเรารู้ความหมายเนี่ย เราก็จะพอเดาได้นะว่า decorous ก็จะแปลว่ามันต้องเป็นการแต่งกายที่มีมารยาทนะ รู้กาลเทศะ แล้วก็แต่งตัวแบบดีๆ อย่างเงี้ย อ่ะ ต่อมาก็จะเป็น connector ที่บอกความเหมือนกันเนาะ ก็จะมีคำว่า and as จุด as just as like the same as in the same way หรือ in the same manner similarly นะคะ ตัวอย่างนะคะ He is as cunning as an old fox. I never trust him. ก็คือเขาเนี่ยนะคะ cunning เหมือนกับหมาป่าแก่เลย ฉันอะไม่เคยเชื่อเขา เราก็คงจะรู้นะว่า เวลาเราเปรียบเทียบอะไรกับหมาป่าเนี่ย มันจะต้องแปลว่าสิ่งนั้นนะมันจะมีความเจ้าเล่ห์ใช่ไหมอ่าดังนั้น cunning นะคะ แปลว่าเจ้าเล่ห์นั่นเองเนาะหมาป่าเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่เจ้าเล่ห์ไม่ว่าจะถูกแสดงออกอยู่ในหนังแอนิเมชันหรือว่านิทานต่างๆ ต่อมานะคะก็จะเป็นแบบที่แสดงความขัดแย้งกัน ก็จะมีคำว่า but yet still however though although despite on the other hand ตัวอย่าง Though the use of the horse as a draught animal was spreading, this was of marginal importance. แม้ว่าการใช้งานของม้าเนี่ยนะคะในฐานะสัตว์ที่มันอะไรก็ไม่รู้นะ draught animal draught นะคะแปลว่าอันนี้เขาไม่ได้บอกมานะ draught มันแปลว่าแบบที่ลากของหนักอะไรอย่างเงี้ยนะเออแม้ว่าการใช้งานม้าในฐานะที่เขาเป็นสัตว์ที่เอาไว้ลากของหนักเนี่ยมันแพร่หลาย This was of marginal importance นะคะ นี่เนี่ยมันก็เป็นความสำคัญที่อะไรก็ไม่รู้เนาะอ่ามันตรงข้ามนะคะกับประโยคแรกเลย ตรงข้ามกับ clause แรกนะคะ อันเนี้ยกับอันเนี้ยมันตรงข้ามกันเนาะ แสดงว่าอันเนี้ยเขาบอกว่ามัน spreading มันแพร่หลาย แต่ว่าประโยคอีกอันหนึ่งเนี่ยมันจะต้องตรงข้าม marginal เนี่ยมันแปลว่าอืมไม่สำคัญนะคะ หรือว่าเล็กน้อยนั่นเอง แสดงว่าอันเนี้ยมันแปลว่าคือเอ่อ marginal importance ก็จะแปลรวมๆว่าเป็นความสำคัญที่เล็กน้อยเท่านั้นเองก็คือไม่สำคัญนั่นเอง ต่อมานะมาดู cause and effect กัน ถ้าเป็นบอก cause เนี่ยก็คือเอ่อเหตุใช่ไหม ก็จะต้องใช้คำว่า because since for as due to แต่ถ้าจะบอกผลนะคะก็คือ so consequently therefore. James is impatient, so he blares his horn to make a front car move. ก็คือเจมส์เนี่ยอะไรไม่รู้เนาะ ดังนั้นเนี่ยเขาเลยบีบแตรเพื่อที่จะให้รถข้างหน้าเนี่ยขยับนั่นเองนะคะ ก็คือเขาเป็นคนที่ใจร้อนนะคะ หุนหันพลันแล่นอะใจร้อนนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น logical reasoning นะคะ You have to be experienced and can interpret given information นะ คือเราจะต้องมีประสบการณ์ระดับหนึ่งเลย และก็สามารถที่จะตีความข้อมูลที่ให้มาได้นะคะ ก็คือเราจะต้องมีตรรกะเนาะ เป็นการมีเหตุผลแบบตรรกะ He believed that technology like A I undermined humans' critical thinking skills. เขาเนี่ยเชื่อว่าเทคโนโลยีนะ อย่างเช่น เอ ไอ เนี่ยนะคะ undermine อะไรก็ไม่รู้เนาะ skill critical thinking ของมนุษย์นั่นเองนะคะ การคิดเชิงวิพากษ์นะคะ แปลว่ามันน่าจะเป็นแง่ลบ เอ ไอ เดี๋ยวนี้เนาะ เราใช้ เอ ไอ ในการช่วยคิดหลาย ๆ อย่างมาก จนเราแทบจะด้วยตัวเราเองเนี่ยไม่ค่อยได้แล้ว ดังนั้น undermine นะคะ มันจะแปลว่า แปลเหมือนกับคำว่า weaken เลย อ่า ซึ่งก็จะแปลว่าทำลายนะคะ หรือว่าทำให้เสื่อมลงนั่นเองนะคะ ก็คือทำให้ skill critical thinking เนี่ย มันเสื่อมถอยลงหรือมันทำลายเลยก็ได้ ต่อมาก็มาดูแบบฝึกหัดดีกว่านะคะ จะเป็นมีสี่ข้อนะคะ ให้เราเนี่ยลองทายความหมายเนาะว่าแต่ละคำเนี่ยมันแปลว่าอะไรนะคะ เรามาดูพร้อมๆกัน The girl who used to be very vociferous doesn't talk much anymore นะคะ ก็คือผู้หญิงซึ่งนะคะเคยแบบว่า vociferous มากๆเลยเนี่ย ไม่ได้พูดมากอีกแล้วอ่ะดังนั้น vociferous นะคะจะต้องแปลว่าอะไร ก็ต้องแปลว่าเป็นคนที่เสียงดังเนาะ หรือว่าขี้โวยวายอย่างเงี้ยนะชอบเสียงดังชอบโวยวายนะคะ เพราะมันจะต้องตรงกันข้ามนะกับ doesn't talk much anymore นะเพราะว่าเขา used to be นั่นเอง คือเคยนั่นเอง ต่อมานะคะ pedagogical institutions including high schools, kindergartens and colleges require community support to function efficiently. สถาบันนะ institution คือสถาบัน สถาบันอะไรก็ไม่รู้นะ อย่างเช่น high school เนี่ยโรงเรียนมัธยม kindergarten อนุบาล และมหาวิทยาลัยเนี่ยต้องการนะคะ การสนับสนุนจากชุมชนเพื่อที่จะเดินหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะอ่ะเรามาดูอันเนี้ยเป็นการบอกตัวอย่างใช่ไหมมี high school มี kindergartens แล้วก็ colleges แปลว่ามันเป็นสถาบันทางการศึกษาใช่ไหม ดังนั้นเนี่ย pedagogical นะคะ มันแปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะว่า relating to teaching เกี่ยวกับการสอนนั่นเองนะคะ มันก็คือเกี่ยวกับการศึกษานั่นแหละก็ว่าได้เนาะ ดังนั้นมันรวมกันก็จะเป็นสถาบันทางการศึกษานั่นแหละนะคะะมาดูข้อ สาม กันนะคะ เขาบอกว่า his pertinacity or stubbornness is the cause of most of his trouble อะไรสักอย่างของเขาเนี่ยหรือว่า stubbornness stubborn เนี่ยมันแปลว่าอะไร Stubborn แปลว่าดื้อรั้นใช่ไหม พอเราเติม ness ไปเนี่ย มันจะกลายเป็นคำนาม ดังนั้นเนี่ยมันก็จะแปลว่าความดื้อรั้นเนาะ คือสาเหตุของปัญหาส่วนใหญ่ของเขา ดังนั้น pertinacity เนี่ย ก็จะแปลเหมือนกันเลย มันก็จะแปลว่าความดื้อรั้นนะคะ เหมือนกับ stubbornness เลย เพราะว่าเขามี or นะคะมาช่วยบอก ต่อมานะคะ Rather than be involved in clandestine meetings, they did everything quite openly. แทนที่จะข้องเกี่ยวกับการประชุมที่มัน clandestine เนี่ย พวกเขาเนี่ยก็ประชุมกันแบบค่อนข้างที่จะเปิดเผย ค่อนข้างที่จะเปิดเผย ดังนั้นแปลว่า clandestine มันจะต้องไม่เปิดเผยใช่ไหมล่ะ clandestine จึงแปลว่า ลับๆนั่นเองเนาะ ลับๆ แต่มันจะเป็นลับๆที่ค่อนข้างไปทาง illegal นะ illicit illegal หน่อย ก็คือมันค่อนข้างผิดกฎหมายอย่างเงี้ยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเพียงพอแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ในตอนถัดๆไปนะคะ ก็สามารถติดตามเรื่องอื่นๆได้ต่อไปตามที่เราได้พูดไว้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ